สวัสดีครับ วันนี้หลายๆคนก็คงที่มีของแล้วก็คงตื่นเต้นดีใจนะ เพราะว่าตลาดก็เขียวสวยครับ บวกแรงนะครับ CPALL เนี่ยขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าคนที่มีของอยู่แล้วนะครับ รับมาจากตรงกล่องสีม่วงๆเนี่ยครับ นะครับ ที่เคยบอกไว้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ประมาณ ห้าสิบสี่จุดสองห้า แถวๆนี้ครับ ตอนนี้ก็กำไรไปแล้วนะครับ อ๋อ ยังขึ้นต่อเหรอ ก็ประมาณ สิบห้า แล้วครับ ตอนนี้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ ถามว่าจะขายตรงไหนนะครับ เป้านะครับ น่าจะประมาณขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราดูกราฟเฉลยนะครับ ใครที่มีของก็ ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ เขายังไม่มี เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอดู time frame day เขายังไม่มีสัญญาณจะกลับตัวลงอะไรนะครับ เดี๋ยวจุดที่น่าสังเกตอีกทีก็จะเป็นจุดนี้นะครับ หกสิบห้าจุดสองห้า บางคนถ้าบอกโห เจ็ดสิบ ไกลไปก็จะปล่อยตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่แผนเลยนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับ แต่ว่านำมาแชร์ความรู้กันนะครับ ตัวต่อไปครับ เหมือนวันนี้ขึ้นแรงเยอะเนาะ ต้อนรับข่าวอะไรหรือเปล่านะครับ IVL นะครับ อันนี้ที่เคยให้ไว้นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นทะยานไปแล้วนะครับ ขึ้นทะยานไปแล้วเหมือนเดิมนะครับ รับที่จุดสีม่วงนะครับ พอถ้าเราได้ปั๊บเนี่ย เป้าหมายเราอยู่ตรงไหนครับ IVL นะครับ รับก็อยู่ประมาณแถวๆนี้ครับ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ แล้วก็เป้าเขาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เป้าเขาน่าจะอยู่ไหน น่าจะขึ้นไปอยู่แถวๆ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสองจุดหก ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ เป้าขั้นต่ำนะครับ อย่าลืมนะครับ ตลาดหลอกเราได้เสมอครับ เราอย่าลืมวาง stop loss ตามไปนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้อง เราไม่ต้อง cut loss ละ เพราะเรากำไรแล้วนะครับ จาก สิบเจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง แถวๆนี้นะครับ แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ในกล่องนะครับ แนวรับนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆว่ารับกันมาจากตรงไหนนะครับ อันนี้คือขั้นต่ำนะครับ ก็อาจจะขึ้นไปก็ได้ แต่ก็แล้วแต่การวางแผนครับ บางคนว่าฉันเอาแค่นี้พอ แค่นี้ก็คือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พอไหมครับ หรือว่ามองภาพใหญ่เป็นยังไงนะครับ ภาพใหญ่เขาก็ยังไปได้ต่อนะครับ มองยาวๆครับ ดูหุ้นมองยาวๆ ถ้าดูรายวัน ซื้อเช้าขายเย็นมันก็จะ บางทีมันมันจะเหนื่อยเราไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการเล่นนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ กราฟครับ เหมือนที่ผมเคยทำคลิปครับ ที พี กับกราฟ อืม ถ่ายรูปนั่งคู่กับ อดีตนายกทักษิณเกี่ยวกันไหมนะครับ ไม่ทราบเลยนะครับ อันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนเขาสับขาหลอกนิดหน่อยนะครับ ก็ยังไม่มี แต่ถ้ามองภาพใหญ่ครับ ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรนะครับ ตรงนี้ สังเกตนะฮะ จากกลุ่มกล่องม่วงที่ผมวางไว้ให้เนี่ยนะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเฝ้าระวังนะครับ ไฮเดิมเขานะครับ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ถ้าชนตรงนี้ใครจะขายก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าใคร ยังไม่มีของตอนนี้ครับ ก็ลอง ลองตัดสินใจดูครับว่าควรจะเข้าไหมครับ เพราะจุด จุดอันตรายเขาอยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่มันจะมีไซด์เวย์หรือว่ามีการถ่ายทำกำไรก่อนครับ แต่ถ้า เขาเคลียร์หมดเขาก็จะขึ้นไปแล้วก็ลงมา แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ก็ ลองดูครับแล้วแต่แผนนะครับ แต่บางคนก็อย่างที่บอกครับ ถ้าขึ้นถึงจุดนี้ได้จริงๆเนี่ยก็อยู่ สี่สิบสี่ นะครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ เยอะ เยอะอยู่นะครับ ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้ครับ โอเค ก็ วันนี้จะพูดเร็วหน่อยนะครับ เรามาดูอะไรกันต่อนะครับ เรามาดู คาราบาวนะครับ คาราบาว คาราบาวเดี๋ยวต้องถอยมาดูภาพใหญ่นะครับ เขาทำฐานตรงนี้ครับ เป็นสาม ทนแนวรับสาม สามอันเลยครับ ก็ยังไม่ลงนะครับ ตรงนี้ครับ พูดนะครับ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ ชนแนวรับสามครั้งเลยแล้วไม่ลงเนี่ย ถ้าเป็นทองนี่ดีดกลับไปแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอดูว่าเขาพ้นเบรกตรงนี้ได้ไหมนะครับ เบรกก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆนี้ครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด กว่าๆแถวๆนี้ครับ ถ้าเขาพ้นเบรกไปเนี่ย ก็บางคนก็จะเข้าเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบสองจุดห้า แล้วก็ วาง stop loss ประมาณต่ำกว่าโลเดิมนิดหน่อยนะครับ หรือบางคนก็อาจจะใช้วิธีนะครับ อันนี้ผม แชร์นะครับ แชร์ แชร์ประสบการณ์ แชร์ ความคิดเห็นกันนะครับ ว่ามีแผนไหนที่เพื่อนๆจะเลือกได้บ้างนะครับ หรือว่าถ้าเขา ทะลุไป แล้วเขา ลงมานะครับ ลงมาชน trend line เดิมแล้วขึ้นนะครับ หรือว่าเขาจะขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แผนเลยครับ มีจุดนี้นะครับ จุดจุดที่เลย high เดิมนะครับ แล้วพ้นเบรกด้วยให้เข้านะครับ หรือบางคนครับเราย่อก่อนค่อยเข้านะครับ ก็จะอยู่แถวๆนี้ครับ ประมาณ หกสิบห้า กว่าๆนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่า จะวางแผนกันยังไงนะครับ เอาที่เราชอบเลยนะครับ ยังไง มีหลายแผนให้เลือกนะครับ ก็ ลองดูครับ ลองพิจารณาดูนะครับ คาราบาวแดงนะครับ C CBG นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งดู DELTA ไหมครับ จากที่ซื้อไว้แล้วก็ทิ้งไว้นานมากแล้วนะครับ ก็ อันนี้ time frame week นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดู time frame day นิดหนึ่งนะครับ เขายัง เขาชนนะครับ เขาชน high เดิมนะครับ เขาก็จะมีการลังเลบางคนก็จะเทขายตรงนี้นะครับ แต่บางคนก็มองว่าเฮ้ยเขาอาจจะทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ stop loss นะครับ ถ้าใครรับมาจากตรงกล่องม่วงแถวๆนี้นะครับ ที่บอกไปนะครับ จริงๆถ้าคนที่ติดตาม ใน YouTube เราตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ก็จะรู้ว่า ส่วนใหญ่เราจะเข้ามารอแถวๆนี้แหละครับ กล่องม่วงเพื่อที่จะได้ราคาที่ ที่ต่ำแล้วก็จุด cut loss ก็ไม่ไม่เยอะมากนะครับ อาจจะไม่ค่อยกระโดดเกาะรถไฟขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ก็สวยครับ ตรงนี้เดี๋ยวรอดูกราฟเฉลยนิดนึงนะครับ DELTA วันนี้ยังไม่มีอะไรหวือหวานะครับ EA ครับ พูดถึง DELTA ก็ต้องพูดถึง EA ใช่ไหมครับ Time Frame Day นะครับ ตอนนี้เนี่ยหลังจากเขาขึ้นไปทำ สูงสุดนะครับ จากที่รับมาจากตรงนี้นะครับ ถ้าใครขายตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สูงมากนะครับ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามารอดูว่าถ้าใครยังไม่มีของนะครับ จะรับตรงไหนนะครับ เวลารับนะครับ โอเค เวลารับนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ตามวิธีเล่นนะครับ วิธีเล่นของผมนะครับ ผมจะเข้ามารับในกล่องสีม่วงๆแถวๆนี้นะครับ หรือบางคนรับตรงนี้ครับ เส้น trend line ก็แล้วแต่แผนนะครับ ส่วนเป้าเขาเนี่ย เอาเป้าระยะสั้นก่อนนะครับ แต่จริงๆเขาน่าจะขึ้นได้เยอะนะ แต่อย่าลืมนะครับทุกคนเราต้องมีแผนสำรองไว้นะครับถ้าถึงเวลา ราคาเขาหลอกเรานะครับเราจะได้เสียหายน้อยลงนะครับ ใครกำไรแล้วก็วาง stop loss ตามไปครับใครยังไม่ได้ของก็วางราคาไว้อย่าลืมวาง cut loss นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ เนี่ย ใกล้ๆนะครับเหมือนบางคนเขาจะเข้าตรงนี้นะครับเส้น trend line นะครับ แต่ก็เดี๋ยวนะครับผมขอเอาละเอียดเลยนะครับ ก็เป๊ะครับโดน trend line แล้วก็เด้งนะครับแต่อันนี้ก็ยังไม่ confirm การขึ้นนะครับ อย่างที่บอกครับใครได้ของตรงตั้งแต่ตรงนี้นะครับตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ที่เราคุยกันตั้งแต่แรกเนาะ สามจุดสามหก ก็ถ้าตรงนี้ยังไม่ปล่อยนะครับ บางคนก็จะเติมนะครับมาเติมตรงนี้อีกไม้หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ลงมาก็ไม่เป็นไรไม้แรกเราได้ไปแล้วนะครับ ถ้าจะขายก็อยู่ในกล่องแถวๆนี้ครับเอาถ้าถ้าสมมติคนเล่นไม่ได้ยาวมากนะครับ เก้าจุดแปด นะครับถึง สิบเอ็ดจุดสี่ แถวๆนี้นะครับ ลองดูนะครับว่าเราตัดสินใจยังไงครับ ถ้าใครยังไม่มีของอย่างที่บอกครับมีสองจุดครับจุดนี้นะครับประมาณ หกจุดศูนย์ห้า นะครับ หรือนะครับอยู่ในกล่องนี้ครับ สี่จุดสี่สอง นะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าเราถือมา สวยอยู่ครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะพอดีพูดเร็วหน่อยนะครับ ใครฟังไม่ทันก็ย้อนย้อนดูได้นะครับ YouTube ง่ายๆนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวติดตามสถานการณ์หุ้น กันในคลิปต่อๆไปนะครับมีหุ้นตัวไหนน่าสนใจหรือว่ามีหุ้นตัวไหนที่เรา สงสัยจุดเข้าจุดออกยังไงนะครับมาปรึกษามาคุยกันได้นะครับ inbox กันได้เลยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวจะเจอกันในคลิปถัดไปครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลา มีหุ้นดีๆหุ้นเด่นๆต้นน้ำเดี๋ยวจะได้เอามาแชร์ความรู้กันขอบคุณครับสวัสดีครับ